สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสู้กับ top 100 ของประเทศไทยนะครับ ถู rank 1405 นะครับ ผมจะมา1-1กันนะครับผมดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผม และใครจะเป็นผู้แพ้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ top 100 นะครับผมก็ใช้ทีมนี้นะครับ เห็นได้ข่าวว่าเคยชนะtop 4 ของประเทศไทยมาแล้วนะครับ โดยชนะไป4-1ครับ ดูซิว่าผมชนะหรือเปล่า มาครับเวอร์ก็ fake เกือบทุกคนนะครับ มาครับ รอฝั่งตรงข้ามเริ่มเกม เอาละครับผม รอพี่เขานะครับ เริ่มเกมนะครับ มาครับผม รอพี่เขาเริ่มเกม รอนะครับ รอยาวๆ แมตช์นี้มันมากครับ ต้องดูครับ ทุกช็อต ทุกวินาที ต้องดูครับ บอกเลยมัน วันนี้ครับผมจะเปิดบ้านนะครับ ต้องต้อนรับการมาเยือนของพี่เขานะครับ เอาละครับผม ฝ่ายผมจะเป็นผู้เขียนเรื่องก่อนนะครับ จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ติดกาลิสกาอยู่ครับ กาลิสกา fake shot หนึ่งที เวียร่าครับผม เวียร่า fake shot เวียร่าสองทีครับ fake shot เวียร่าเลี้ยงมาครับผม ให้เบคเคนไมเยอร์ครับ เบคเคนไมเยอร์หลอกหนึ่ง step เบคเคนไมเยอร์ให้เดวี่ เดวี่หลอกอีกครับ โหหลอกไปถึงไหน กระชากมาเดวี่ fake shot หนึ่งที ส่งให้เวียร่า เวียร่า เมสซี่ครับผม เมสซี่โดนแย่งได้ว่าผมคิมมิกได้บอล คิมมิกเปิดให้เดอะบอย เดอะบอยโยงยาวมาให้กับลูมานิเก้ไม่ถึงนะครับผม เดวี่ครับผม เมื่อกี้ติดปูโยนะครับ เวียร่า เวียร่าเลี้ยงจี้มา เวียร่า เบคเคนไมเยอร์ครับ เวียร่า เวียร่า กอเลสกา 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 เวียร่า กอเลสกา โยนครับ โยนครับ ให้เมสซี่ลูกนี้เมสซี่ โอ้โห ติดเซฟปีเตอร์เช็คครับ ยิงตรงตัวมาหน่อยครับลูกนี้ มาครับ มาต่อครับ โยนครับ โยนครับ ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ลองปั่นดู ยังติดฟังได้แล้วก็เข้ามือปีเตอร์เช็คครับ โอ้โห เกือบโดนครับ 1-0 ปีเตอร์เช็คโยงยาวมา แม่งนะครับ เน็กเวกให้โรมานิเก้ โรนัลโดครับ โรนัลโด เดวี่ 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 ฟาวครับผม โอเคครับ ยังได้ฟรีคิกอยู่ เดวี่ได้ฟาวครับ มาครับ เดอะบอย เปิดมาให้กับโยนครับ ได้มง โอ้โห ตรงตัวเดวิดเดกอาครับแถมบอลยังไม่ได้แรงมาก เดวิดเดกอาเปิดยาวมาให้กับวางมิสก้า วางมิสก้าวางมิสก้าครึ่งครึ่ง แมสซี่ครับผมแมสซี่กอเลสกา แมสซี่กอเลสกากอเลสกาส่งให้โยงครับโยงครับ ให้กับเดลเบโลโยงครับได้อยู่ โยงครับ จะส่งให้กับเดลเบโอไม่ถึงนะครับ ปีเตอร์เช็คส่งให้เน็กเวกเน็กเวก เดลบอยไม่ถึงติดเมสซี่ครับ เมสซี่ส่งให้โยงครับโยงครับส่งให้กอเลสกา กอเลสกายิงติดมือปีเตอร์เช็คครับผมปีเตอร์ชักครับปีเตอร์เช็ค โอ้โห ยังเหนียวอยู่ครับปีเตอร์เช็ค เมสซี่เปิดมาโค้งเข้าหาปีเตอร์เช็คครับ ปีเตอร์เช็ค เปิดบอลยาวมาครับผม เกมนี้ผมก็จะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าแบบ ยังไงอ่ะเพิ่งแข่งตาแรกของชีวิตที่แข่งกับท็อปจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลูมานิเก้ครับตักมาจังหวะนี้ ได้เลยครับ1-0โรนัลโดส่งให้ลูมานิเก้ครับไม่ต้องจับยิงจอๆเรียบร้อยครับ1-0เอาละครับผมเริ่มครึ่งนำแล้วนะครับผม เวียร่า เดลเบโอครับเดลเบโอเฟกช็อคเมสซี่เมสซี่ เดล โยนครับครับโยนครับขออภัย ลิซันเดอร์อาโนเปิดบอลยาวมาให้กับลูมานิเก้ไม่ถึงครับติดปูโย เดวี่ยังได้ครับ ครับติดโยนครับ ฟังได้ส่งให้โยนครับโยนครับเปิดไม่ติดติดนะครับอเลสซานเดอร์อาโน ชิงกับโยนครับครับ อาโนไปได้อาโนเปิดลูกนี้โยนครับโมงเรียบร้อยครับ2-0โอ้โห เริ่มมีแววช้านะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ โยนครับ เวียร่า เดลเบล เวียร่าเดลเบล โยนครับโยนครับโยนครับส่งให้เมสซี่ลูกนี้เมสซี่ยังติดเดวี่ครับเน็กเวกเน็กเวกเมสซี่ยังได้เมสซี่ลองปั่นติดคาครับ ฟางไดมงก็เคลียร์ออกไป เบคเค้งมาเยอะครับเบคเค้งมาเยอะ เบคเค้งมาเยอะโอ้โหยังหลุดได้ครับโอ้โหสองตัวครับสองตัวยังผ่านมาได้อีกโอ้โหจะเริ่มพอน เอาละครับผมจังหวะนี้ครับเดเบโลหมุนหนึ่งทีเรียบร้อยครับ2-1ไล่ที่จะตีเสมอเลยครับแต่ยังไม่ตีเสมอนะครับ ลูมันเก้ เดอะบอยหมดครึ่งเวลาแรกครับ ผมได้นำลูกดำก่อนนะครับ2-1ครับ มาครับเดี๋ยวมาเริ่มครึ่งหลังกัน ผมเองก็เนี่ยครับ ทีมผมฟิตอยู่นะครับยังฟิตอยู่ยังฟิตอยู่ มาครับผม เริ่มเวลาครึ่งหลังนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เบคเคิงไมเยอร์ ก็ไม่ค่อยรีบนะครับ เวียร่า กอเลสกา กอเลสกา เวียร่า เวียร่าส่งเบคเคิงไมเยอร์ เบคเคิงไมเยอร์ เบคเคิงไมเยอร์หมุนหนึ่งที ส่งให้เอ็มบัปเบ้ล้ำหน้าครับผม เอ็มบัปเบ้ล้ำหน้าไปนิดเดียว ปีเตอร์เช็คครับ เปิดบอลยาวมา ลูมานิเก้โมง ไม่ถึงครับ เวียร่าได้ เอ็มบัปเบ้ โยนครับ เอ็มบัปเบ้ชิงโยนครับ ไม่ผ่านครับ ติดแคมเบล ปีเตอร์เช็คโยนข้ามหัวเอ็มบัปเบ้มาครับ ให้กับอาโน อาโนเปิดโอ้โห น่าจะไม่แม่น ยังได้อยู่ครับ โอ้โห โยนครับ เดอะบอยชิงกับโยนครับ เดอะบอยส่งให้ลูมานิเก้ ลูมานิเก้ส่งให้โรนัลโด โรนัลโดยิงเรียบร้อยครับ 3-1 โกล โรนัลโดครับทำให้ประตูในนาทีที่ 57 ครับ โรนัลดินโญ่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้หมุนตัวหนึ่งที ยังไม่ผ่านครับ เดอะบอยโยนยาวมาให้กับลูมานิเก้แม่งเป้า ไม่ถึงครับติดฟังได เวียร่าครับ เวียร่าส่งให้เบคเคิงไมเยอร์ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ส่งให้กับกอเลสกา กอเลสกาจิ้มเรียบร้อยครับ 3-2 ไล่ที่จะตีเสมอแล้วครับ อีกแค่ลูกเดียวก็เสมอ เอาละครับ ลูมานิเก้ เดอะบอย ตอนนี้เกมเริ่มตึงนะครับ ลูมานิเก้ ลูมานิเก้ลองยิงดู โอ้โห ยังปัดได้ครับ เอาละครับ ได้เตะมุมนะครับ เดอะบอยเป็นคนเปิด เดอะบอยเปิดมา โยนครับ โมง โอ้โห ข้ามคานครับ น่าเสียดาย ถ้าลูกนี้ฟังได้โมงน่าจะเข้านะครับลูกนี้เพราะว่าฟังได้โมงดี เดกอาครับ ส่งให้ปูโย ปูโยให้วามิซาก้า วามิซาก้า วากาเลสกา เวียร่า ส่งให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้
โรดินโญ่ครับโร
โยแทงให้กับเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ ตีเสมอนะครับ 3-3 โดยคิเลียง เอ็มบัปเป้ เอาละครับ ตีเสมอได้แล้วครับผม นาทีที่ 71 ครับ เอ็มบัปเป้ทำประตูตีเสมอ แคมเบลให้ฟังได้ ฟังได้ คิมมิครับผม ตอนนี้เริ่มตึงมากแล้วครับ เริ่มตึงโคตรๆนะครับ เพราะว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ เดวิดเดกอาครับ รับได้ ตึงครับ เกมนี้ตึงครับ บอกเลย มามิซาก้า ส่งให้ปูโย ปูโย ส่งให้เวียร่า เวียร่า โยนครับ เอ็มบัปเป้ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ครับ โรนัลดินโญ่ ส่งให้อยู่ครับ ลูกนี้ เอ็มบัปเป้จอจอเรียบร้อยครับ 10-3 โดยคิเลียง เอ็มบัปเป้ โอ้โห จากนำมาสองนำสองลูกตีเสมอจงโดนเรานำนะครับ โอ้โหโดนนำเฉย มาครับ ลองเปลี่ยนตัวดูครับเผื่อจะมีโชค ผมจะเอาคิมมิกออกนะครับ แล้วก็จะเอาโทนี่โค้กนะครับ มาใส่แทน เอาแล้วครับผม ตอนนี้ก็น่าจะฟิตเกือบทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะฟิต มาครับ ลุยต่อ แพ้ไม่นี่แพ้ไม่นี่ ลูมานิเก้ เดอะบอย กับหลังให้อเล็กซานเดอร์อาร์โน โทนี่โค้กส่งให้โยงครับ เปิดมาลูกนี้ ติกปูโยครับ ฝั่งใดเก็บได้ โรนัลดินโญ่ กอเลสกา กอเลสกา กอเลสกาครึ่งครับครึ่งครึ่ง โรนัลดินโญ่ ส่งให้วีเอล่า เอาละครับ เฟกช็อตหนึ่งที โอ้โห เกือบโดนแย่งครับ แคมเบลแย่ง โอ้โห เกือบได้ นะครับ ส่งให้โรนัลดินโญ่ครับ เดวี่ เดวี่ ล้ำหน้าครับผม ล้ำหน้านิดเดียวครับ ประมาณ1 ก้าว ปีเตอร์เช็คจะเป็นคนเปิดครับ เปิดจากหน้ากรอบจุดโทษมา โรมานิเก้มงได้ เวียร่า เดวิดเดเกอาทด5นาทีครับทดบาดเจ็บ5นาที กอเลสกา ติดเน็กเวกครับ เนเวกโยนยาวให้กับลูมานิเก้ลูกนี้ ลูมานิเก้ได้ยิงติดยังติดเซฟอยู่ครับ โอ้โห ฟาวครับ เพราะว่าผมสไลด์ ลูมานิเก้ได้ฟาว ไม่ดิ ต้องพูดว่าลูมานิเก้เสียฟาว เออ ใช่ใช่ เดวิดเดเกอาครับ เดวิดเดเกอา ส่งให้วันบิซาก้า จะหมดเวลาแล้วเปล่า เวียร่า เวียร่า ส่งให้โรนินโญ่ โรนินโญ่ โดนแย่งครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นว่าผมแพ้นะครับ top 10 top 100ของประเทศไทยนะครับ 4-3 ครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันเลยครับ เกมนี้นะครับผม MB ก็ได้ MP ไปครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคน
Very, very That's it from us. Thank you very much, Jim. A very good day to you.
เอาละครับผม เป็นไงกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คอนเทนต์หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับที่มารับชม